ล่าสุดประธานเป้ของเราก็เป็นผู้นำเทรนด์เนาะ
นำเทรนด์เขามีข่าวอยู่แล้ว
อ่า มาตรฐานชายทั้งโลกตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนไป เนื่องจากล่าสุดที่ประเทศไทยได้เข้าซื้อกิจการของ Miss Universe
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครือ เจ เค เอ็น คุณแอนของเราเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนกฎ Miss Universe เนี่ยให้สามารถหญิงโสดก็สมัครได้
อ่า
แต่งงานแล้วมีลูกแล้วหย่าแล้วก็สมัครได้ที่สำคัญผู้หญิงข้ามเพศก็สมัครเป็น Miss Universe ได้
เท่าเทียมกันหมด
ทำให้เนี่ย mindset ประธานเป้เขาเห็นแล้วว่า เฮ้ย เทรนด์อนาคตแม่งกำลังมา
ไม่เขา เขาเลยนำเทรนด์ก่อน
อ่า
เขาก็เลย
ล่าสุด
มีข่าวมาว่าเขาควงนางแบบสาวชาวฝรั่งเศสนะ ซึ่งเป็นนางแบบสาวข้ามเพศ
อ่า อ่า
คนแรกที่ได้ขึ้นปกนิตยสารเพลย์บอยชื่อว่า อีเนสราอู
เรียกว่าเป็นผู้นำเทรนด์
โอ้โห
มาตรฐานชายทั้งโลกอย่างแท้จริง
พี่พี่เป้นี่เขาเขานำกระแสตลอดนินจาเต่า
นะครับ อย่างนี้เลย นะครับผม
ถ้าอย่างนี้สงสัยยิงเข้าเขาอย่างนี้เปล่า
อ่าอ่า
อย่างนี้เปล่าเขาบีบเปล่า
ล่าสุดเนี่ยเขาควงไปไหนตอนไหนแล้วนะ
อ่ามีไปทะลงทะเลอุ้มกันสวีทหวาน
อ่า อ่า ซึ่งเขาไม่แคร์เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมันก็คือผู้หญิง
อ้าวก็ สวยอ่ะ
ก็คือ feminine หมดทั้งโลก
เดี๋ยวนี้อ่ะ
นะครับ
transgender หลายคนอ่ะสวยกว่าผู้หญิงแท้นะ
แล้วเขามีความสามารถนะ
อืม
transgender หลายคนนะ
ต้องบอกว่าประธานเป้นี่แบบ
เอาเรื่อง
เอาเรื่อง ทั้งในสนามและนอกสนาม
อ่า ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เครือ
ครับ
เจ เค เอ็น ได้เข้าซื้อกิจการทั้งหมดของ Miss Universe เนี่ยทำให้ประเทศไทยได้รับผลกระทบหลายอย่างในเชิงบวกนะครับ
อย่าอ่าเชิงบวก
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยการจัด
โปรโมทการท่องเที่ยว
Miss Universe ก็ต้องมาจัดที่ไทย
อืม
นะครับ คนรู้จักประเทศไทยมากขึ้นนักท่องเที่ยวต่างชาติรวมถึงคนที่อยากมาดู Miss Universe ก็ต้องมาประเทศไทย เงินก็จะสะพัดเข้าการท่องเที่ยวประเทศไทยด้วยนะครับ
อืม
ที่สำคัญคนก็จะรู้จักผู้หญิงไทยมากขึ้น
อ่าแล้วก็จริงๆอ่ะประเทศไทยดังเรื่องสาวข้ามเพศอยู่แล้ว
อ่า
ก็อาจจะ
ยกระดับ
ยกระดับให้ดูแบบมีมาตรฐานมากขึ้น
ที่สำคัญเป็น branding และเป็นตัวคิดค้นเป็นการเปลี่ยนกฎอะไรบางอย่างของโลกด้วยนะครับว่า
เปลี่ยน mindset
เอ่อ feminine เนี่ยก็คือเป็นการรวมเป็นหนึ่งจักรวาลเดียวกันเลยแบบ
One Universe
แบบเท่าเทียมกันทุกคนเหมือน
อืม
เหมือนในโลกฟุตบอล
อ่า
ก็คือผิวทุกผิวในทุกสี
ทุกผิวสีหรือเชื้อชาติเขาจะรณรงค์ไม่ให้มีที่ยืนในสังคมของพวกที่เหยียดผิวเหยียดเชื้อชาติ
อ่า อ่าเขารวมเรื่องความเท่าเทียม ฉะนั้นอันนี้นี่ก็เป็นหนึ่งในความเท่าเทียมที่ไทยแลนด์นั้นได้กรรมสิทธิ์มาแล้วก็ทำ
ใช่ น่าสนใจ
branding ตัวเองแบบนี้นี่ก็น่าชื่นชมแล้วก็น่าภูมิใจมากๆเลยนะครับ
ชื่นชม
จบคลิปนี้ด้วยคำคมดีๆแล้วกัน
ยังไงครับ
ไม่รู้
อ้าวคุณโยนมาอย่างนี้ก็คำคมเหรอ
<laughs> คำคมคำคม
อืมสองใจไม่เคยมีแต่ถ้าสองสามทีค่อยว่ากันนะน้อน
โอเค